ดิฉันก็เคยมีความตั้งใจนะคะแต่ตอนนี้ ดันเกิดก่อนน้องเอนะคะถ้าเกิด หลังน้องเอสักหน่อยน้องเอก็คงจะพาไปเป็นดาราที่กรุงเทพแล้วนะ คุณเอสุภชัยศรีวิจิตรนี่นะคะก็เป็นรุ่นน้องโรงเรียนเดียวกันนั่นก็คือโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะตอนสมัยเรียนก็เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมมากความสามารถคนหนึ่งก็ไม่คิดไม่ฝัน ขอเสียงกรี๊ดดังๆ
อันแรกก็ ในก็มาบ้านเกิดตัวเองนะก็พูดภาษาใต้ว่านะจะได้ฟังกันดูเรื่อง นะพี่เอก็ดีใจมากวันนี้นะเห็นพี่น้องมากันขับขังวัดถอนห้องนะถือว่าเป็นบ้านเกิดของพี่เอแต่ตอนนี้พี่เออยากให้น้องๆทุกคนเห็นว่านักแสดงส่วนมากกำลังแห่กฐินอยู่รอบโบสถ์นะครับพี่เอกับพี่จูนก็เลยขึ้นมาบนเวทีคุยก่อน <laughs> ตื่นเต้นครับพี่จูน
ค่ะพี่ก็ตื่นเต้นมากเนี่ยพี่ไม่อยากจะโทรหาเอเลยว่าใครมาบ้างเพราะถ้าพี่รู้แล้วว่ามีดารามามากแล้วพี่จะนอนไม่หลับ
ครับอันดับแรกพี่เอก็ต้องขอขอบคุณพี่อีทเพชราชาวราชได้
ค่ะ
ฝากเงินมาจำนวน 10,000 บาทนะครับด้วยสายตาท่านก็ยังมองไม่เห็นแต่พี่เอได้ไปหาท่านที่บ้านแล้วบอกว่าจะมาทำกฐินที่บ้านเกิดพี่อีทเพชราก็ได้ฝากเงินมาแล้ววันนี้น้องอ้ำพัชราภาก็ฝากเงินมาเป็นจำนวนเยอะมากเหมือนกันครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ตัวไม่มา ตัวไม่มาแต่เงินมาไม่เป็นไรค่ะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ฝากโน้ตมานะครับผมแต่ก็คือมีน้องโน้ตวัชรบูรณ์มีน้องพลภูลพัฒน์ที่เล่นละครอยู่นะครับมีน้องฉัตรปริฉัตรที่ตอนนี้เล่นละครเพิ่งจบไปกับน้องมาริโอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็มากันเยอะนะครับผมแต่ก็คือทุกคนที่มาไม่ได้ก็ส่งเป็นกำลังทรัพย์มาช่วยเหลือวัดเราอย่างเต็มที่นะครับผมเห็นนะครับตอนนี้ก็ทุกคนกำลังแห่กฐินกันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ น้องเอได้เตรียมการไว้นานมากทีเดียวนะคะว่าเราจะมีการร่วมอนุโมทนาทอดกฐินซึ่งมีชื่อว่ากฐินอริยทรัพย์ซึ่ง พี่เอก็เป็นเด็กบ้านเราที่